สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มกับพามาเฮ็ดไส้กรอกอีกคือเก่าค่ะ order ทางประเทศออสเตรเลียเพิ่นสั่งมาค่ะไส้กรอกหมูสามกิโลค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาหั่นหมูกันสักก่อนค่ะหั่นแล้วยายจิ๋มก็สิเอาไปปั่นค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องปั่นมันน้อยค่ะ ยายจิ๋มก็เลยหั่นให้มันเป็นน้อยๆสักก่อนค่ะจั่งสิเอาไปปั่นค่ะ อ่ะเดี๋ยวจิ๋มยายจิ๋มหั่นให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มหั่นแล้วล่ะค่ะ ต่อไปก็สิเอาไปปั่นกันค่ะพี่น้อง อ่ะ ใส่โถลงไป ปั่นค่ะ ปั่นแล้ว โถใดยายจิ๋มก็สิเทใส่กะละมังไว้ซะก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เทใส่กะละมังลงไป เดี๋ยวยายจิ๋มปั่นให้มันแล้วกันเด้อค่ะพี่น้อง อ่ายายจิ๋มปั่นแล้วหมดแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ หมูสามกิโลค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ มาตำเครื่องกันก่อนค่ะ พริกไทย รากผักชีค่ะ อ่า รากผักชีกับพริกไทย ตำแหลกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะยายจิ๋มตำแหลกเป็นสีเดียวกันนะคะ เราก็มา เทใส่ หมูค่ะ แล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ อันนี้กระเทียมค่ะ อ้าว เครื่องปรุงยายจิ๋มสิขึ้นไว้ให้หน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ เนี่ยเครื่องปรุงทั้งหลายก็ได้ ใส่เครื่องปรุงหมดแล้วยายจิ๋มก็สิมาคั้น มาคลุกให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องคะ อ่าคลุกให้เป็นเนื้อเดียวกันซะก่อนค่ะเฮาก็จั่งสิมายัดค่ะเดี๋ยวยายจิ๋มคลุกให้มันแล้วกันเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่ยายจิ๋มคลุก หมูแล้วล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คือไส้ค่ะ เดี๋ยวเราสิมาล้างไส้กันบัดนี้ อันนี้ไส้อยู่เมืองออสเตรเลียค่ะพี่น้องคะ เนี่ยเขาเจ้าก็สิใส่ไว้จั่งซี้ค่ะ ใส่พลาสติกไว้จั่งซี้ เวลาเราไปถามซื้อ เนี่ย เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิมาล้างค่ะบัดนี้ ล้างไส้ เอาน้ำกรอกลงไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวมาล้างไส้กันค่ะ หลังจากล้างแล้วยายจิ๋มก็สิมาตัดค่ะพี่น้องคะ มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนค่ะก็แล้วแต่ว่าเราสิ ตัดท่อนสั้นท่อนยาวค่ะพี่น้อง อ่ะ อันนี้คือด้ายค่ะบัดนี้ ด้ายที่สิมัดค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋ม มาตัดด้ายไว้ซะก่อนค่ะพี่น้อง อุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยเราก็มายัดกันค่ะบัดนี้ อืมยายจิ๋มก็สิยัดไปเรื่อยๆค่ะ ยัดไปทีละไส้ทีละไส้ แล้วเราเราก็จั่งสิมามัดข้อทีหลังค่ะพี่น้องค่ะ คันซั้นมือยายจิ๋มมื่นค่ะ ใส่ถุงมือค่ะ นี่ค่ะพี่น้องกสิแนจังสิล่ะค่ะอ่ะ ยายจิ๋มยัดแล้วเรียบร้อยหมด มามัดกันบัดนี้พี่น้องมามัดคอกันค่ะ เนี่ยมัดคอกัน เฮาสิมักคอยาวคอสั้นกะแล้วแต่เฮาเด้อค่ะพี่น้องคะ ไผมักคอสั้นก็มัดสั้นมักยาวแน่กะมัดยาวเด้อค่ะพี่น้อง ตามใจพี่น้องโลดค่ะเอาสะดวกเข้าว่าเลยค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวยายจิ๋มมัดให้มันแล้วกันเด้อค่ะ หลังจากมัดแล้ว ยายจิ๋มก็สิเอามาล้างค่ะพี่น้องคะ ตัดด้ายมันออกแล้วก็ยายจิ๋มก็สิมาล้าง นี่ค่ะ ล้างออกดีๆซะก่อนค่ะพี่น้องจึงสิไปใส่ถุงให้ลูกค้าค่ะเดี๋ยวยายจิ๋มล้างให้มันแล้วกันค่ะ อ่าล้างแล้วล่ะค่ะ ยายจิ๋มก็สิมาสั่งค่ะพี่น้องอันนี้คือตาสั่งเนี่ยค่ะเดี๋ยวยายจิ๋มกดก่อนค่ะ เปิดกดก่อน ค่ะอ้าวเฮาก็สิมาสั่งใส่ถุงละกิโลค่ะพี่น้องคะ เพื่อที่สิให้ลูกค้าค่ะ อ่า สามกิโลค่ะพี่น้องคะแต่ว่ายายจิ๋มเฮ็ดเป็นถุงละกิโลค่ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวยายจิ๋มสั่งก่อนเด้อค่ะ ครบแล้วค่ะพี่น้อง สามกิโลสำหรับลูกค้าค่ะ เอา มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องสิได้เฮ็ดคลิปดีๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ